สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่เราจะเชิญคุณหมอและก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆนะคะเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะรวมถึงการดูแลสุขภาพนะคะเพราะเราอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะคะมีความรู้เท่าทันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บและก็มีความรู้ในการดูแลสุขภาพให้มีสุขภาพดีนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำกับหมอจุ้มจิ้มนะคะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะเรียกว่า เป็นอาการหรือเป็นไม่รู้อาการหรือโรคอ่ะเนี่ยเรียกไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยววันนี้คุยกับคุณหมอมารับความรู้กันเลยเป็นอาการหรือว่าเป็นโรคที่หลายๆคนทุกข์ทรมานมากค่ะได้มีโอกาส คุยกับหลายๆคนที่แบบมีปัญหาเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องที่เขาทรมานมากๆก็คือ เรื่องของการนอนไม่หลับค่ะเพราะบางคนอยากจะนอนมากนอนไม่ได้นอนไม่หลับมันทรมานมากเขาบอกเฮ้ยนอนไม่หลับมันคือทรมานมากๆเลยใครไม่นอนไม่หลับเนี่ยไม่มีทางรู้ว่ามันทรมานขนาดไหนยังไงซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาพูดคุยกับคุณหมอกันว่าเจ้านอนไม่หลับอาการนอนไม่หลับหรือโรคนอนไม่หลับอันนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วจะมีวิธีการรักษาและป้องกันอย่างไรบ้างนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะท่านเป็นอาจารย์แพทย์ประจำศูนย์นิทราเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะขอต้อนรับนะคะท่านอาจารย์นายแพทย์ศิกวัส ธนาวิรัตนานิตค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
นายรบกวนอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของการให้ความรู้
ครับ ครับ
เรื่องของการนอนไม่หลับค่ะนี้ไม่รู้ว่าเป็นอาการหรือเป็นโรคค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับ คือจริง ๆ นอนไม่หลับเนี่ย มันก็เป็นได้ทั้งโรค
ค่ะ
หรือว่ามันอาจจะเป็นอาการของโรคอื่น
อ๋อ
ก็ได้ครับ
ก็ได้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าแบบที่เราเคยคุยกันมาก่อน โรคโรคหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือถ้านาฬิกาในร่างกาย เอ่อ ของเราเดินผิดปกติไป
ค่ะ
พวกนกฮูกกลางคืนเขาอาจจะมาด้วยการนอนไม่หลับก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เด็ก อ่า มหาลัยพยายามที่เข้านอนในเวลาที่เร็วกว่านาฬิกาในร่างกายของเขา
ค่ะ
ครับ
อืม ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆตัวเองไม่เป็นคนไม่มีปัญหาการนอนคือสามารถนอนตอนไหนก็ได้ แบบว่าให้แบบเวลาเออนอนได้อย่างงี้เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาอยากเออได้เวลาเข้านอนหัวถึงหมอนก็นอนหลับ
อาครับ
ก็เลยจริงๆไม่ได้เข้าใจแบบคนที่นอนไม่หลับมากนักแต่ว่า มีคนที่แบบอยู่ข้างๆเลยก็คือสามีเขาเวลาเขามีเรื่องเครียดอะไรเขาจะนอนไม่หลับแล้วพอเขานอนไม่หลับปุ๊บเนี่ย
อาครับ
เขาจะป่วย เลยแหละจะจะไม่สบายอะเหมือนเป็นไข้หวัดจะแบบปวดหัวไมเกรนขึ้นหรืออะไรคือมันเหมือนส่งผลกับร่างกายเขาทันทีที่จะปวดเลยแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเฉยๆนะมันส่งผลกับร่างกายเขาจริงๆแล้วแล้วก็พอ
ครับ
จริงๆเนี่ยคนใกล้ตัวก็มีอาจารย์จริงๆช่างแต่งหน้าประจำอีกท่านหนึ่งเนี่ย
อืม
เพิ่งมาคุยคุยไปคุยมาเอ้าต้องกินยานอนหลับทุกวันกินยาแก้แพ้ที่มันทำให้ง่วงค่ะอาจารย์เขาบอกเขากินทุกวันวันละเม็ดต้องกินทุกวันไม่งั้น
อืม ครับ ครับ ครับ
นอนไม่ได้อ่ะหนึ่งคน แล้วอีกคนหนึ่งก็คือเป็นญาติผู้ใหญ่ค่ะอายุเยอะแล้วค่ะน่าจะแปดสิบแล้วค่ะ ท่านบอกว่า ท่านไปในต่างจังหวัดไปเที่ยวหรือไปเนี่ยท่านบอกท่านนอนไม่หลับนะต้องกินยาทุกวันแล้วบอกว่ากินมาตั้งแต่สมัยคอซอง
นะครับ
คือกินยาเนี่ยมาตั้งแต่สมัยคอซองเดินเดินไปซื้อร้านยาจนตอนนี้คือต้องเขาบอกกินปริมาณที่แบบสุดๆมากว่างั้นตอนเนี้ยคือกินเป็นแกพูดว่ากินเป็นกำๆเลยอะถึงจะหลับ
ครับ ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าโหมันเป็นปัญหาที่แบบเป็นปัญหาชีวิตที่เหมือนยาวนานแล้วก็ดูส่งผลร้ายกับชีวิตมากเลยค่ะก็เลยอยากถามว่าเจ้าภาวะนอนไม่หลับหรือโรคนอนไม่หลับนี้มันมันคือโรคอะไรแล้วเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
อ๋อ ครับ ก็จริง ๆ แล้วอะ เอ่อ ก็การนอนก็สำคัญเนี่ย เพราะว่าคนเรานอนประมาณ หนึ่งในสาม ถึง หนึ่งในสี่ ของ เอ่อ ชีวิตเลย เพราะฉะนั้นถ้านอนไม่ดีก็อาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตระหว่างวันได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า อ คำว่านอนไม่หลับเนี่ยหมายความว่ายังไง คือถ้า ถ้าตามนิยามทางการแพทย์เลยเนี่ย คือการนอนไม่หลับคือการที่พอเข้านอนแล้วเนี่ยใช้เวลามากกว่าครึ่งชั่วโมงในการที่จะนอน
อ๋อ
หรืออาจจะแบบ เอ่อ นอนได้แต่ว่ามีการตื่นบ่อยกลางคืน แล้วรวมเวลาที่ตื่นรวม ๆ กันทุกครั้งเนี่ยมากกว่า เอ่อ สามสิบ นาที
อ๋อ
หรือ อาจจะตื่นเร็วกว่าเวลาที่ตื่น ที่ตื่นปกติ สามสิบนาทีขึ้นไปอะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ แล้วถ้าเกิดเป็นมานานกว่า สาม เดือน ด โดยที่เป็น เอ่อ สาม คืนต่อสัปดาห์ขึ้นไป ก็จะถือว่าเป็นแบบเรื้อรังนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ทีเนี้ย เอ่อ ก่อนอื่นคือต้องดูก่อนว่าจริง ๆ อะเรานอนไม่หลับจริง ๆ หรือว่าจริง ๆ แล้วเป็นปัญหาอย่างอื่นนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ จริง ๆ แล้วอะคนเราแต่ละคนเนี่ย เอ่อ ต้องการจำนวนชั่วโมงการนอนที่ไม่เท่ากันนะครับ
อืม
บางคนภาษาแพทย์เขาเรียกว่าเป็น Short sleeper ก็คือเขานอน สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ย แล้วเขาตื่นมาเขาสดชื่นแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
แบบนั้นน่ะก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดเขานอนไม่ได้ พยายามนอนแล้วนอนไม่หลับ แล้วมันส่งผลต่อการ ท ทำงาน ต่อการดำเนินชีวิตในวันรุ่งขึ้น
อืม
ต่ออารมณ์ ต่อสมาธิของเขา ก็แสดงว่าเป็นความผิดปกติแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแยกกับอีกอันหนึ่ง
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือ เป็นโรคที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น insufficient sleep syndrome ก็คือคนที่เหมือนกับว่าระหว่าง เอ่อ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย เอ่อ ไม่นอน แต่ว่าไม่นอนเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะนอน เช่น เขาอาจจะทำงาน
อืม
อาจจะดู เอ่อ Netflix ดูหนังอะไรจนแบบเวลาล่วงไปถึงตี
อืม
หนึ่ง ตี สอง ถึงจะนอน เขาก็เลยนอนได้น้อยลง อันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องของโรคนอนไม่หลับ แต่อันนั้นก็ไม่ดี อันนั้นก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างมากเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ทั้งนี้แล้วเนี่ย เอ่อ การที่นอนไม่หลับเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของว่ามันอาจจะเป็นโรคที่นอนไม่หลับเอง หรืออาจจะเป็น
อืม
อ่า อาการที่เกิดขึ้นในโรคอื่น ๆเช่น
อืม
คนไข้ที่เรื่องของนาฬิกาแปรปรวนที่เราพูดไปก็มาด้วยการนอนไม่หลับได้นะครับ
ค่ะ
หรือการนอนไม่หลับแบบที่ตื่นบ่อยกลางคืนเนี่ย
อืม
ก็ต้องดูว่าเป็นเรื่องของหยุดหายใจขณะนอนหลับจากการอุดกั้นืไหมที่ปลุกให้เขาตื่นนะครับ
อ ม อืม
หรือว่าเอ่อการนอนไม่หลับเนี่ยเกิดจากสาเหตุอื่นหรือเปล่าจากยาบางตัวหรือเปล่าที่ทำให้เอ่อกระตุ้นสมองเอ่อนอนไม่หลับ
อืม
หรืออาจจะเอ่อมีโรคเกี่ยวข้องกับทางด้านจิตเวชบางอย่างหรือเปล่าโรคพวกวิตกืกังวลหรือว่าโรคซึมเศร้าก็อาจจะทำให้นอนไม่หลับได้นะครับตัวอย่างเช่นวิตกกังวลอาจจะใช้เวลานานกว่าจะไปหลับได้หรือว่าโรคซึมเศร้าเอ่อก็มักจะอาจจะแบบตื่นเร็วกว่าปกติ
อ ม ค่ะ อืม อืม
ก็ได้ครับ แต่ว่าเอ่อถ้าไม่ได้เป็นพวกนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อการนอนไม่หลับโดยตัวของเอ่อโรคเอง
อืม
โรคนอนไม่หลับเองก็ได้ครับ
โรคนอนไม่หลับเลยใช่ไหมคะอืม
ครับใช่ครับ
โรคนอนไม่หลับคืออะไร เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะคุณหมอ?
อ๋อครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทางการแพทย์เขาก็พยายามอธิบายว่ามันมีสามปัจจัยที่ทำให้เอ่อการนอนไม่หลับเกิดขึ้นเป็นเรื้อรังนะครับก็ปัจจัยแรกคือหมายถึงว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่คนที่นอนไม่หลับเรื้อรังมีอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นเอ่อการเป็นผู้หญิงอาจจะมีโรคบางอย่างอาจจะมีเอ่อลักษณะบุคลิกบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เอ่อเช่นแบบเป็น Type A ที่ชอบแข่งขันหรืออาจจะมีครอบครัวประวัติครอบครัวที่หลับยากอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ เหมือนกรรมพันธุ์ไหมอันนี้
แล้วก็
ถือว่าถือว่าเป็นกรรมพันธุ์อืม
มีส่วนใช่มีส่วนด้วยครับแล้วก็ปัจจัยที่สองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็น stress ความเครียดอะไรบางอย่างที่เข้ามากระตุ้นทำให้เขาเริ่มนอนไม่หลับขึ้นเป็นครั้งแรกขึ้นมาแล้วปัจจัยที่สามเนี่ยคือปัจจัยที่ทำให้การนอนไม่หลับเป็นเรื้อรังปัจจัยที่สามเนี่ยเขาเรียกว่า
อา
perpetuating factor ภาษาอังกฤษซึ่งปัจจัยเนี่ยมันก็คือการที่คนนอนไม่หลับเนี่ยพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนความคิดเอ่อโดยตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยจะช่วยทำให้เขากลับไปนอนได้เหมือนปกติแต่จริงๆมันตรงกันข้ามยกตัวอย่างเช่นคนที่นอนไม่หลับเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีทัศนคติที่ให้ความสำคัญกับการนอนมากกังวลการนอนมากจะนับจำนวนชั่วโมงการนอนว่าคืนนี้ถ้านอนได้ไม่ใช่ครับ
อือ ๆ จะช่วย ค่ะ อ๋อ อา เออ อา ๆ เท่าไรใส่นาฬิกาว่า Deep Sleep เท่าไรยังไง
ครับใช่ครับยิ่งทำให้กังวลพยายามที่ดูว่าเฮ้ยถ้าคืนนี้เรานอนได้ไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเนี่ยมันจะมีผลต่อสุขภาพหรือ
เออ ๆ ๆ
พรุ่งนี้เราจะทำงานไม่ได้จะเข้ามีตติงไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
บางคนถึงขนาดเอ่อหลีกเลี่ยงการเข้าประชุม
อืม
สิ่งที่เขาเอ่อทำต่อมาเนี่ยเขาก็จะเข้านอนเร็วขึ้นแต่ว่าที่เราเคยคุยกันแล้วว่าการนอนเนี่ยมันมาของมันเองเราบังคับเรา
อืม อืม
force มันไม่ได้
อืม
พอเขาเข้านอนเร็วขึ้นแล้วเขาหลับไม่ได้เนี่ย
ยิ่งเครียดไหม?
ยิ่งเครียดเขาก็ยิ่งไปโดดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่เตียง
อืม อยู่เตียงพลิกไปพลิกมากระสับกระส่าย
ใช่
ทำไมฉันไม่นอน
ซึ่ง
ทำไมไม่หลับ ทำไมไม่หลับ <chuckles>
ใช่เลยครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
ที่เตียงเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าจิตใต้สำนึกเขาไปผูกกับว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่บนเตียงเนี่ย มันจะมีความรู้สึกกระวนกระวายความกลัวที่จะไม่หลับเกิดขึ้น
กระสับกระส่ายอืม
พวกนี้มันก็ยิ่งส่งผลลบที่ทำให้นอนไม่หลับเป็นหนักขึ้น
ล้มตัวลงนอนปุ๊บเครียดปั๊บ
ใช่ครับ
เหมือนเป็นสถานที่ที่ก่อความเครียด
ใช่ครับ แล้วก็อาจ
อืม
บางคนอาจจะเริ่ม เอ่อ เปิดดูทีวีฟังเพลงไปด้วย
เผื่อจะผ่อนคลายอา
ในขณะที่อยู่บนเตียง เอ่อ มีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง ซึ่งตัวคนไข้เองคิดว่าการปรับเปลี่ยนนั้นน่ะจะช่วยให้นอนหลับได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้น
อืม
แต่จริง ๆ แล้วมันให้ผลตรงกันข้าม
อื
เลยครับ
ม โอ้
ก็อันนั้น อันนั้นคือถ้าอธิบายว่าสาเหตุที่นอนไม่หลับเองเนี่ยมัน มันเป็นจากอะไร ถ้าไม่ได้นอนไม่หลับจากโรคอย่างอื่น เช่น บางคนปวดหลัง นอนไม่หลับจากปวดหลัง
ค่ะอื
หรือว่า
ม
คันตามตัว อันนั้นก็ต้องไปแก้ที่สาเหตุ
ค่ะ ที่โรคเดา
ใช่
โรคนั้น ๆ
ใช่ครับ หรือว่าถ้าคนที่เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ เช่น เรื่องของนาฬิกาแปรปรวน หรือว่าเป็นเรื่องของหยุดหายใจ หรือบางคนมีอาการเหมือนกับขยุกขยิกในขา ภาษาแพทย์เรียกว่า
ยื้อ
restless leg ก็คือก่อนที่เข้านอนขาเขาแบบสร้างความรำคาญ รู้สึกมีอะไรอยู่ในขาที่แบบเขาต้องลุกขึ้นมาเดิน บางคนเป็นมากขณะที่รบกวนทำให้นอนไม่หลับก็มีเหมือนกันครับ
รู้ โอ้เป็นมีโรคอย่างงี้ด้วย
ใช่ก็ ใช่ครับ
เหมือนมีอะไรอยู่ในขา เหมือนพยาธิอะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ความรู้สึกแล้วแต่ละคนก็จะอธิบายไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะเป็นตอนช่วงเย็น กลางคืนเย็น
อ๋อก่อนนอนอ๋อ
ๆก่อนเข้านอน ใช่ครับ ก็ต้อง พวกนั้นก็ต้องไปรักษาที่ตามสาเหตุ
อ๋อ ก็โรค
ครับ
โรคนั้นไป อืม
ใช่ครับ
อ๋อ มีโรคแบบนี้ด้วย แต่ว่ามันเป็นโรคที่ส่งผลกับการเข้านอนของเขานั่นเอง อื
ใช่ครับ ถ้าแบบปวดหลังในขณะที่เข้านอน
ม
หรือว่าตอนกลางคืนตื่นมาเพราะความปวด
ค่ะ อตอนดึก เพราะ อ้อ นอนแล้วปวดหลัง มีมี ถ้าพี่นอนที่นอนแข็งหน่อยพี่จะเป็น
ใช่ครับ
<chuckles>
อ๋อ ครับ
หลังเป็นแอ่น <chuckles>
อา ครับ
โอเค อันนี้เข้าใจเลย
ครับ
แต่ตื่นตอนดึก
อา ครับ
เพราะปวด อืมหรือว่าผู้หญิงบางคนช่วงมีประจำเดือนอะ
ครับ ครับ
ปวด ปวดท้องประจำเดือนบางทีก็นอนไม่ค่อยยาวนะ มันแบบพอพลิกแบบ
ครับ
<tsk> เหมือนปวด อะไรอย่างเงี้ยเออ
อาครับ
อันนี้ก็สงสารนะ เข้าใจ เป็นเป็นเหมือนกัน
ครับ
โอเคเข้าใจแล้ว
อาครับ
มันเป็นปัจจัยที่ทำให้เรา แต่มันชั่วคราวเนาะพวกนี้
ครับ ใช่ครับ
แก้ แก้ตรงนั้นไป กินยาแก้ปวด หรือว่าแบบดูที่นอนที่มันโอเค หรือรักษาหลังก็
ครับ
ก็จะช่วยให้หายไป
ใช่ครับ ยกเว้นว่า เอ่อ เขาจะมีการปรับเปลี่ยนความคิด หรือว่าพฤติกรรมทำให้การนอนไม่หลับเป็นเรื้อรังแบบที่ผมพูดไป
แบบ อแต่ปัจจัยที่ สาม ที่ อ ที่ไป
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้มีส่งผลเลย
ใช่ซึ่งถ้าเกิดเป็น เรื้อรังก็อาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาครับ
การรักษาอืม มีคนต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษา
ครับ
ป้องกันได้ไหมคุณหมอ?
เอ่อ ป้องกันได้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือผมคิดว่า เอ่อ ป้องกันก็ ก็อาจจะต้องเหมือนกับว่ามี เอ่อ รู้ว่า เอ่อ เหมือนกับว่าการ ส เอ่อ อาจจะต้องมีสุขอนามัยในการนอนอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอือ
เราก็ อต้องรู้ว่า
ๆ
เอ่อ การนอนเนี่ยมันนอนได้ยังไง ที่ผมบอกไปว่ามันอะไรมันควบคุมบ้าง
อืม ค่ะๆ
ครับ
งั้น อันรักษาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยมาดูเรื่องป้องกันทีหลัง
ครับ
<chuckles>
อา ครับ
รักษา ถ้าเรา ถ้าเราแบบไม่หลับแล้วแหละ ต้องมาปรึกษาคุณหมอแล้ว คุณหมอจะมีการตรวจ confirm วินิจฉัยยังไงบ้าง แล้วมันแบ่ง แบ่งอาการของผู้ป่วยโรคนอนไม่หลับนี่แบ่งยังไงบ้างคะ?
อา ครับ ก็การรักษาเนี่ย อันแรกคือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ต้องซักประวัติก่อนว่า
ค่ะ
คิดว่าการนอนไม่หลับเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอย่างอื่นหรือเปล่า ถ้าเกิดจากสาเหตุอย่างอื่นก็อาจจะต้องส่งตรวจว่า
ค่ะ อาแยกไปอืม
ว่าถ้ามีสงสัยว่าหยุดหายใจหรือเปล่า อาจจะต้อง เอ่อ ตรวจการนอนหลับทำ Sleep Test หรือว่าถ้าสงสัยว่ามีเรื่องของขาขยุกขยิกหรือเปล่า
ค่ะ
ก็อาจจะต้องแบบส่งตรวจที่เกี่ยวข้องกับธาตุเหล็ก
ค่ะ
อะไรประมาณนี้
ค่ะ
หรือถ้าเป็นโรคอื่น ๆ ทางกายก็แล้วแต่โรคเลยครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยถ้าเกิด เอ่อ ไม่มีโรคพวกนั้น หรือแม้กระทั่งมีโรคพวกนั้นเองเนี่ย จริง ๆ แล้วการรักษาที่แนะนำเป็นอันดับแรก คือการรักษาที่ไม่ได้ใช้ยานะครับ ซึ่งการรักษาที่ไม่ใช้ยาเนี่ย ภาษาแพทย์เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็น เอ่อ Cognitive Behavioral Therapy
อื
เอ่อ
ม
for Insomnia หรือว่าตัวย่อว่า ซีบี
อืม
ที ไอ ถ้าแปลเป็นไทยก็อาจจะเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องพฤติกรรมการนอน แล้วก็เรื่องของทัศนคติเกี่ยวกับการนอนนะครับ ซึ่งก็ต้องเจอผู้เชี่ยวชาญ เพราะว่าไม่ใช่ เอ่อ จิตแพทย์หรือว่า เอ่อ นักจิตวิทยาทุกคนที่จะทำ
อื
ได้
ม
ซึ่งมันมีคนจำนวนน้อยมากที่ทำ ได้ในประเทศนี้
โอ้
แล้วก็
ว้าว
มันไม่ได้เป็นรวมแค่เรื่องของ Sleep Hygiene อย่างเดียว เรื่องเรื่อง
ค่ะ
หรือเรื่องของสุขอนามัยกับการนอนอย่างเดียว เพราะว่า เอ่อ แบบจริง ๆ แล้วอะ การปรับเปลี่ยนสุขอนามัยการนอนอย่างเดียวไม่ได้ทำอย่างอื่นเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้คนไข้นอนไม่หลับจะหายได้อะครับ
อืม อืม
เพราะว่าหมอบางคน เอ่อ แบบผมเองก็จะไม่ค่อยแนะนำให้คนไข้ทำเท่าไร ถ้าคนไข้ที่จะมาเข้าสู่กระบวนการการรักษาโดยใช้
ค่ะ
ซี บี ที ไอ อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าบางคนไปทำนิด ๆ หน่อย ๆ แล้วไม่หายขึ้นมา เขาก็จะรู้สึกว่าหมดศรัทธาไม่อยากที่จะร่วมมือที่รักษาของ
อืม
ซี บี ที ไอแล้วครับ คือ ซี บี ที ไอ เนี่ยมันก็จะเป็นการรักษาที่ เอ่อ คนไข้ต้องมาเจอหมอประมาณ เอ่อ หนึ่ง ครั้งทุก หนึ่ง สัปดาห์ หรือสิบ
อื
วันไปประมาณสัก
ม
หก ครั้ง สี่ถึงแปดครั้ง
อืม
แล้วก็ เอ่อ หมอหรือนักจิตเนี่ยก็จะ เอ่อ ใช้เทคนิคต่างๆ เข้าช่วยเพื่อที่จะ
ค่ะ
เอ่อ เหมือนกับ break cycle ไอ้เรื่องของปัจจัยที่ สาม ที่ผมบอกว่าคนไข้
ค่ะ
จะกังวลเรื่องเวลาขึ้นเตียง เข้านอนเร็ว
อืม
เราก็จะมีเทคนิคหลายเทคนิคที่ใช้ในการช่วย
อืม
เราจะให้เหมือนกับว่าตารางการนอนว่าสัปดาห์นี้คุณต้องเข้านอนเวลานี้ ตื่นเวลานี้
อืม
ต้องทำอย่างงั้นอย่างงี้ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วแต่ละสัปดาห์ก็จะเพิ่มเทคนิคไปเรื่อยๆ
อืม อ
ไปเรื่อย ๆ โดยืที่
ม
สุขอนามัยเกี่ยวกับการนอนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งในนั้นเฉยๆครับ
อืม
ถ้าให้มองเนี่ยก็อาจจะมองเหมือนกับว่าเอ่อคนไข้เองเนี่ยเข้าคอร์สที่เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วการนอนหลับที่ถูกจริงๆเนี่ยมันต้องทำยังไงที่เขาจะเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิต
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะ
นะครับ
อยากจะมีสัก หนึ่ง ตอนที่พูดถึงเรื่องของการเข้าคอร์สการนอนหลับที่ถูกวิธี
อ๋อครับ
<laughs> ดูจะเป็นประโยชน์มาก แต่เดี๋ยวอันนี้คุยเรื่องนี้กันก่อนก็ได้ค่ะอาจารย์เรื่องรักษาเลย
อ๋อครับ ครับ ครับก็ก็จริงๆมันเป็นการรักษาที่แบบสมาคมการนอนหลับที่อเมริกาแนะนำให้ใช้เป็นอันดับแรกไม่ว่าจะนอนไม่หลับจากอะไรก็จะได้ประโยชน์แล้วก็เพราะแบบที่ผมบอกว่ามันก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ว่าวิธีการนอนหลับที่ถูก
อืม อะไรก็ตาม อืม เจ๋งอะอืม
มันคือยังไงแล้วก็เอ่อคนไข้ถ้าทำตามตลอดแล้วก็มาเข้าทุก
อืม
session เนี่ยเอ่อคนไข้หลายเปอร์เซ็นต์เลยจำนวนเยอะเลยที่หายหรือว่าดีขึ้นจากการนอนไม่หลับแล้วก็จะค่อยๆลดยานอนหลับลงไปได้ครับ
อืม อืม
แต่ที่บอกว่าจริงๆเขาแนะนำให้ใช้อันเนี้ยเป็นอันดับแรกในการรักษาการนอนไม่หลับเพียงแต่ว่าคนไข้หลายคนเนี่ยก็คือทานยามาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าพอมารักษาอันนี้แล้วดีขึ้นเราก็จะค่อยๆลดยาลงไปลดยานอนหลับลงไปครับ
อืม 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 นี่ก็คือในวิธีการรักษาในแบบนี้นั่นเอง
ครับ
แล้ว โอ้โฮ การใช้ยาบางคนกลัวเนาะ เอาจริง
นะครับ
ๆ คือแบบเขาจะรู้สึกว่ามาหาหมออะ อืม หมอต้องจ่ายยานอนหลับแน่เลย
ครับ
แล้วพอกินแล้วก็แบบมึนตึ๊บ
ครับ
ตื่นมาแบบไม่สดชื่น
ครับ
หรืออะไรยังไงแต่จริงๆแล้วมันมีกระบวนการการรักษาเยอะเลย
ครับ ใช่ครับ
ยานอนหลับน่ากลัวอย่างที่เขากลัวกันไหมคะอาจารย์?
คือจริงๆยานอนหลับเนี่ยมันมีเอ่อหลายตัวด้วยกันจริงๆยานอนหลับเนี่ยก็มีตัวใหม่ๆที่ออกมาแล้วก็ผ่านกลไกใหม่ๆแต่ว่ายานอนหลับที่ประเทศไทยใช้เยอะแล้วก็ผมเชื่อว่าเอ่อตัวตัวอย่างที่เอ่อจริงๆยกตัวอย่างมาที่บอกว่าต้องเพิ่มยาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
อืม มัน
ก็คือมันเป็นยานอนหลับกลุ่มกลุ่มเก่าที่ชื่อว่ากลุ่มเอ่อ
คุณย่าเลยแหละ ค่ะ
Benzodiazepine ซึ่งเป็นกลุ่มที่หมอทั่วไปทุกคนจ่ายให้คนไข้กันหมดแต่ว่าปัญหาของยากลุ่มนั้นคืออันแรกเนี่ยมันมีเรื่องของการเอ่อดื้อยาพอทานไปแล้วก็ต้องเพิ่มยาขึ้นไปเรื่อยๆมีปัญหาเรื่องของการติดถ้าขาดยาแล้วจะมีอาการ
อืม อืม
แล้วก็มันเป็นยากลุ่มเก่ามันอยู่ในร่างกายได้ค่อนข้างนานเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ
อ๋
ที่จะ
อ
ใช้ในการนอนหลับโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นแบบ
ค่ะ
half life ของมันก็เลยนาน
อ๋อ
ก็เลยอาจจะมีผลทำให้มีโอกาสที่จะล้มมีโอกาสมึนวันรุ่งขึ้นได้นะครับเอ่อซึ่งยาในกลุ่มนั้นเองเนี่ยเอ่อบางงานวิจัยเนี่ยก็เอ่อสงสัยว่ามันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการที่ความจำเสื่อมได้ในอนาคต
อ๋อ อืมอืม
ด้วยครับแต่ว่า ปัจจุบันนี้ที่บอกว่ามันก็มียานอนหลับที่เป็นกลุ่มใหม่ ๆ เข้าเข้ามา
อืม ค่ะ
ด้วยอะครับ
อืม ก็ที่จะลดผลพวกนั้น แล้ว ม แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มเยอะ ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับที่ยานอนหลับกลุ่มใหม่ ๆ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นยาที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการนอนหลับโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
อันแรกนะครับ อันที่ สอง ก็คือเหมือนกับว่ามีงานวิจัยทางการแพทย์ที่รองรับ ไม่เหมือนกับยากลุ่มเก่าที่เหมือนกับว่าใช้กันตาม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ที่ประสบการณ์มา
ค่ะ
แล้วก็ยานอนหลับกลุ่มใหม่ ๆ เนี่ยก็มีเรื่องของงานวิจัยที่ยาวนานแบบบอกว่าเป็นปีแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องของคนไข้ต้องเพิ่มยาหรือมีการติดยา
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ออกแบบมาให้เหมือนกับว่า half life ที่อยู่ในร่างกายเนี่ยสั้นกว่าเพื่อที่จะลด
อืม
เอ่อ ผลข้างเคียงที่ว่าคนไข้ตื่นขึ้นมาวันรุ่งขึ้นแล้วไม่มึน
ค่ะ
นะครับ
อืม อย่างงี้เนี่ย อันนี้ถาม ถามไปเลยว่าแบบว่า อย่างกรณีอย่างคุณย่าเนี่ย ถ้าแก ท่านก็ทานมาเยอะ ๆ แบบ โอ้โฮ น่าจะ ห้าสิบหกสิบ ปี เจ็ดสิบปีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะทานมาตั้งแต่แบบว่าคอซอง คอซองน่าจะ สิบ กว่าเนาะ
ครับ
นี่ก็ แปดสิบ แล้ว อย่างเงี้ยมีแบบความหวังที่จะหายไหมคะ แล้วจะไม่ต้องทาน หรือคือแบบยังไงก็ หรือยังไงก็คงต้องทานยาตลอดชีวิต
อ๋อ อันนี้ผมคิดว่าแต่ละคนอาจจะแตกต่าง
อื
กันออกไปอะครับ
ม
เพราะว่าท่านก็ทานตัวนี้มา แบบ เยอะมากแล้ว ก็ต้องมาคุยกันว่าแบบจุดประสงค์ของการรักษาคือไง goal ของการรักษาของแกคือไงเพราะแกก็อายุมากแล้วครับว่าจริง
ค่ะ อืม
ๆ แล้วแกทานยาตัวนี้ถึงโพ่ม เพิ่มไปแล้วมีผลข้างเคียงมากน้อยแค่ไหน แล้วจริง ๆ แกหลับได้ไหมจากยาตัวนี้ครับ
อืม อืม แล้วการรักษาโรคก็คือ อืม สุดท้ายแล้วก็คือ ย ยาจะถูกค่อย ๆ ลด แล้วเราก็ไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตใช่ไหมคะ?
คือถ้าเกิด เอ่อ ต้องมาดูว่าคนไข้เนี่ยสามารถที่จะทำการรักษาแบบไม่ใช้ยาที่เรียกว่า ซี บี ที ไอได้ไหม
อืมอืมปรับได้ไหม?
ถ้าเกิด ถ้าเกิดคนไข้ทำได้ร่วมมือก็เอ่อ
อืม
ควรที่จะไปทำ แล้วก็ดูอีกทีว่าเราสามารถที่จะลดยานอนหลับได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าการนอนของไข้ดีขึ้นแค่ไหน ซึ่งการรักษา ซี บี ที ไอ เนี่ย เอ่อ การนอนเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขึ้นตั้งแต่สัปดาห์แรกเลย อาจจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์
อื
ที่แบบเหมือนกับว่าเขาต้องทำตาม
มๆ
เอ่อ ที่เรา assign ไปว่าเข้านอนเวลานี้ตื่นนอนเวลานี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเหมือนยานอนหลับไง บางทีคนก็อาจจะแบบไม่เอาแล้วท้ออย่างอาจารย์ว่า
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าหลายคนที่ เอ่อ เขาชอบยานอนหลับ เพราะว่าเขารู้สึกว่า เอ่อ การเข้าคอร์สตรงเนี้ยมัน มัน มันเส
ใช้เวีลา
ยเวลาเขา มันต้องใช้ความอดทน
อืม ๆ
มันต้องใช้วินัย
ต้องมาหาหมอบ่อยด้วย
แต่เขาอยาก ใช่ครับ แต่ว่าเขาอยากที่ ช เอ่อ จะ ท ทำอะไรที่เหมือนกับเป็น quick fix ที่แบบ เอ่อ ใช้ปุ๊บ แล้วก็เห็นผลทันทีเลยแต่ว่า
เห็นผลเลยอืม
เอ่อ แบบมันก็มีข้อเสียที่ว่า หนึ่ง ก็คือเรื่องของผลข้างเคียงที่เขาอาจจะมึน อาจจะเบลอวันรุ่งขึ้น อาจจะล้มก็ได้คนผู้สูงอายุ แล้วก็เขาก็ไม่ได้เรียนรู้วิธีว่าการหลับที่ถูกต้องจริง ๆ อะมันเป็นยังไงไปตลอดชีวิตนะครับ
อื มอืม
ครับ
สำคัญมาก แล้วก็มีความซับซ้อน มี เป็นศาสตร์ที่ต้องมีความรู้ ที่ถ้าเกิดมีความรู้ความเข้าใจ เราก็สามารถนำไปใช้ได้ ได้อย่างถูกต้องจริง ๆ
อือ ครับ
สุดท้ายเรื่องของการป้องกันค่ะอาจารย์ขามีวิธีการป้องกันที่แบบว่านอนไม่ค่อยหลับ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหามาก แต่ไม่อยากจะเป็นคนนอนไม่หลับแบบเรื้อรัง ต้องมีวิธีการยังไงบ้างคะ อย่างเช่นอาจจะแบบงดใช้โทรศัพท์ที่เขาชอบคุยกันใช่ไหมคะ
อืมครับ อืมครับ ก็อาจจะเหมือนกับว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขอนามัยให้
ค่ะ
ให้ถูกให้เหมาะ หรือว่าอาจจะต้องมาคุยอย่างน้อย ๆ ถึงแม้ไม่ได้รบกวนมาก แต่ว่าก็อาจจะมาคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ดูว่า
อืม
เราพอจะปรับเปลี่ยนหรือทำอะไรได้บ้าง แต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไปครับ
อืม อืม นะคะ ซึ่งก็มีปัจจัยเยอะมาก เล่นโทรศัพท์ก่อนนอน อันนี้ก็มีผล
อา ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อาจารย์บอกแสง แสงตอน ตอนที่เราได้คุยกันเผื่อคุณผู้ชมไม่ทราบ
ใช่
แสง Blue Light ใช่ไหมคะอาจารย์ แสงสีฟ้าเป็นตัวที่ทำให้เกิดการกระตุ้นทำให้เราไม่หลับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ซึ่งอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับ
แล้วก็จอทีวี อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
พออาจารย์ก็เลยแนะนำว่าเป็นไปได้ควรจะงด
ใช่ครับอือประมาณ
สองชั่วโมงใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะเข้านอน
ใช่ครับอย่างน้อยชั่วโมงหนึ่ง
อย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งหรือไม่ได้จริง
นะครับ
ๆ ก็ใส่เป็น เป็นคนทำงานบางคนทำอะไรก็ให้ใช้แว่นตาที่ตัดแสงสีฟ้า
อา ครับ ครับ ครับ
เพราะคือแสงอื่นๆก็กวน แต่แสงนี้มันกวนสุด <chuckles> กระตุ้น เขาเรียกว่ากระตุ้นสุดอืม
ใช่ใช่ครับ เราก็ควรที่จะ เอ่อ ตื่นนอนเวลาเดิมทุกวัน
ควรจะตื่นนอนเวลาเดิมทุกวัน
ครับ
อืม โอเค จะต้องพยายามฟิกซ์นั่นเอง
นะครับ
เพื่อให้ร่างกายมันจำ แล้วก็เป็นปรับนาฬิกาอย่างที่ตอนที่แล้วเราคุยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า เพราะว่าถ้าคนที่นอนไม่หลับ แล้วสิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอีกอันหนึ่ง คือเขาก็จะแบบตื่นสายขึ้นเรื่อย
ค่ะ
ๆ ตื่นสายขึ้นเรื่อย
อาใช่ๆ
ๆ พอตื่นสายขึ้นเรื่อย
ๆ <chuckles>
ๆ เนี่ย หรือเขาอาจจะงีบระหว่างวัน ก็ยิ่งทำให้ไอ้เรื่องของความง่วงหรือ Sleep Drive เนี่ย
ค่ะ
คืนต่อไปเนี่ยมันน้อย ก็ยิ่งทำให้เขานอนไม่หลับ มันก็วน
ไปกันใหญ่อืม
วน เป็นวงจรไปครับ
อืม อย่างงี้นี่เองนะคะเรียกว่าวันนี้ได้เข้าใจได้รู้ถึงโรคแล้วก็วิธีการการรักษาที่จริง
นะครับ
ๆ แล้วมันไม่ได้มีแค่ยา ยานอนหลับอย่างเดียว แล้วก็ผลระยะยาวทางเรื่องของการรักษาอื่น ๆ ด้วยนะคะ ได้รู้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับหรืออะไรก็ตามเนี่ย สามารถไปปรึกษาอาจารย์ หรือว่าจริงๆมีทุกๆโรงพยาบาลก็มีแต่ว่าถ้าที่อาจารย์เนี่ยต้องไปที่ศูนย์นิทราเวช
ครับ ครับ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย อยู่ตรงไหนคะอาจารย์
อ๋อ อยู่ที่ เอ่อ ตึกชื่อว่าตึกนวัตบริบาลนะครับหรือว่าชื่อเก่าคือหอผู้ป่วยพิเศษ
ค่ะ
สิบสี่ ชั้นนะครับอยู่ที่ชั้น
ค่ะ
ห้า นะครับศูนย์นิทราเวช
ค่ะ อืม ก็คือถ้าใครเป็น เอ่อ เหมือนมี เอช เอ็น ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็โทรนัดได้เลยว่าพบคุณหมอวันไหนได้จันทร์ถึงศุกร์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นคนไข้ของทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นี่ก็ต้องเข้าระบบ
ครับ ครับ
รีจิส สมัครลงเป็น เป็นคนไข้ก่อนนะคะ ถึงจะเข้าไปรักษาที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าสามารถโทรนัดได้เลย ถ้าเกิดเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็จะได้ ก็คือเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยใช่ไหมคะอาจารย์
เปิดทำการที่นัด ทำ ทำนัดได้คือจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ต้องนัดนะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ครับ
ซึ่งก็ทุกปัญหาในเรื่องของการนอนไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะนอนไม่หลับ เพราะอาจารย์บอกว่าจริงๆ เยอะๆสุดตอนนี้เป็นอะไรคะอาจารย์
คือมีมีหมดเลยครับทั้งนอนไม่หลับ
หายใจนะระหว่างหลับหรือเปล่าคะอ๋อ
หยุดหายใจขณะนอนหลับละเมอ
ค่ะ
หรือง่วงมาก
ค่ะ
เกินไป นอนที่ไหนก็นอนได้ ก็อาจจะเป็นปัญหาครับ
ค่ะ จะเป็นปัญหาเหมือนกัน
ครับ
นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถไปปรึกษาได้นะคะซึ่งตอนนี้ก็มีศูนย์เรื่องของการดูแลการนอนหลับหลายที่เหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าใครสะดวกที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ครับ
แต่ก็ได้เจออาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะ สามารถกลับมาติดตามได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิมค่ะ นอกจากนั้นก็ยังสามารถติดตามผ่านทางโซเชียลมีเดียได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ ไอ จี ค่ะ ทาง True ไอ ดี นะคะ แล้วก็ทาง YouTube Channel TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ค่ะ วันนี้จุ๊มจิ้มและคุณหมอคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ในโอกาสครบรอบร้อยปีประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย ร่วมกับโรงพยาบาล สามสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ จัดทำโครงการปลูกถ่ายไตถวายเป็นพระราชกุศล ร้อยปีประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทำการผ่าตัดปลูกถ่ายไตจำนวน หนึ่งพัน ราย ระหว่างวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ และผู้ป่วยที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการปลูกถ่ายไต ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ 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 เก้า แปด